PRvariety News วันนี้จะพาไปรู้จักกับบุรุษไปรษณีย์พี่ไปรยุคใหม่เป็นได้มากกว่าผู้ส่งของทำงานแบบครบเครื่อง สร้างรายได้และโอกาสโชว์ความโปรเฟสชันนอลค่ะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
ทำงานหลายจ็อบเนี่ยถือว่าเป็นเทรนด์ที่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปในยุคนี้นะคะ แม้จะมีงานประจำอยู่แล้วก็ตาม แต่คนรุ่นใหม่ก็มองหาอาชีพที่ 2 สร้างรายได้เสริม หรือเพื่อต่อยอดไอเดียหรือพรสวรรค์ของตัวเอง ซึ่งในองค์กรยุคใหม่ที่เข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนทำงาน เราจะยิ่งได้เห็นการปรับตัวที่มีรูปแบบการทำงานที่ยืดหยุ่นขึ้น หรือแม้กระทั่งในองค์กรเองก็แตกลายธุรกิจออกไปเพื่อโอกาสที่กว้างขึ้นค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือพี่ไปรหรือบุรุษไปรษณีย์ที่ปัจจุบันไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่นำจ่ายพัสดุจดหมาย แต่ยังอำนวยความสะดวกให้แทบทุกเรื่องนะคะ โดยผ่านการจับมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ดึงเอาความเชี่ยวชาญของพี่ไปรแต่ละคนมาแมทช์กับตำแหน่งงานเพื่อช่วยเติมเต็มในการทำงาน หรือไลฟ์สไตล์ของทุกคนสะดวกและสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ อร่อยทันใจพี่ไปรจัดมื้อด่วนถึงหน้าประตูคุณมื้อเย็นอร่อยทันใจเมื่อพี่ไปรษณีย์เสริมทัพร่วมกันกับโรบินฮูดนะคะ แพลตฟอร์ม food delivery ของไทยที่ดึงเอาบุรุษไปรษณีย์ร่วมทีมส่งอาหารในชั่วโมงเร่งด่วนอย่างมือโปร ในย่านบางรัก ย่านยานนาวา และรองเมือง การันตีความรวดเร็วด้วยความเชี่ยวชาญในเส้นทางเดินรถของพี่ไปรที่ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่นยำ location ถูกใจคนหิวที่รอรับอาหารโดยที่ไม่ต้องหงุดหงิดอย่างแน่นอนค่ะบ้านมือสองไหนดีทำเลไหนปังพี่ไปรสำรวจให้เมื่อทรัพย์สินมือสองกำลังเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นในยุคเศรษฐกิจชะลอตัวด้วยความคุ้มค่าคุ้มราคากว่าบ้านมือหนึ่งทำให้บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ BAM บริษัทบริหารสินทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศต้องเร่งขยายขีดความสามารถโดยการผนึกกำลังกับไปรษณีย์ไทยส่งบุรุษไปรษณีย์ซึ่งมีความชำนาญในพื้นที่ต่างๆออกสำรวจและดูแลทรัพย์สินรอการขายของ BAM ที่มีมากกว่า 20,000 รายการทั่วประเทศ เช่น ประเมินความจำเป็นในการปรับปรุงหรือซ่อมแซมทรัพย์สินเพื่อให้พร้อมขาย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพย์สินรอการขายให้ดีและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ บิลค่าน้ำให้พี่ไปรดูแลอีกหนึ่งงานเสริมของพี่ไปรที่สวมบทบาทเป็นพนักงานการประปาด้วยนะคะ เพราะว่าไปรษณีย์ไทยได้จับมือร่วมกันกับการประปาส่วนภูมิภาค เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการอ่านและบันทึกค่ามาตรวัดน้ำประปา โดยนำข้อมูลค่าวัดมาตรน้ำเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เซ็นรับสิ่งของหน้าบ้านกับบุรุษไปรษณีย์เพื่อคำนวณยอดค่าน้ำประปาที่ผู้ใช้บริการต้องชำระค่ะ รู้จักทุกบ้านจำได้ทุกคนล้วงลึก insight จากพี่ไปรเป็นสิ่งที่เรารู้กันดีนะคะว่าบุรุษไปรษณีย์ไทยมีความจำเป็นเลิศเพียงแค่พี่ไปรเห็นชื่อจ่าหน้าพัสดุก็รู้แล้วว่าต้องไปกดกริ่งบ้านไหนยิ่งไปกว่านั้นยังขึ้นชื่อในเรื่องอัธยาศัยดีดุจญาติมิตรจนเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดเป็นอาชีพเสริมของพี่ไปรอย่างนักสำรวจข้อมูลด้านการตลาดที่จะช่วยให้ข้อมูลต่างๆเก็บข้อมูลจากกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการทั้งเชิงคุณภาพและปริมาณเพื่อนำไปต่อยอดในการวางแผนการตลาดแก่หน่วยงานต่างๆโซลูชันนี้การันตีได้เลยนะคะว่าในอนาคตธุรกิจที่ต้องการข้อมูลมาใช้วางแผนการตลาดปังอย่างแน่นอนค่ะ ขับขี่ปลอดภัยพี่ไปรพร้อมบอกต่ออุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้ทุกวันนะคะแต่จะดีกว่าถ้าหากว่าเราสามารถร่วมกันลดจำนวนตัวเลขอุบัติเหตุเหล่านั้นได้เมื่อพี่ไปรทั่วประเทศขอเป็นต้นแบบที่ดีด้านการขับขี่อย่างปลอดภัยให้กับผู้ร่วมทางโดยส่งต่อองค์ความรู้อย่างเช่นกฎจราจรมารยาทการขับขี่บนท้องถนนไปยังกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์ผู้ให้บริการรับส่งสินค้าทั่วประเทศซึ่งแม้ว่าจะเป็นอาชีพเสริมที่ไม่ได้สร้างรายได้ให้เพิ่มเติมแต่เป็นงานเสริมที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมให้น่าอยู่ขึ้นอย่างไม่รู้จบค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ไปรยุคใหม่มีความสามารถรอบด้านและเป็นได้ทุกอย่างจริงๆและไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัยโดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆแต่หัวใจหลักของพี่ไปรก็คือการบริการด้วยหัวใจพร้อมด้วยความเชี่ยวชาญทุกเส้นทางค่ะขอบคุณข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset